สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะคะครูออนอยู่หน้าตลาดเทศบาลขุขันธ์นะคะ เป็นตลาดกับข้าวตลาดอาหารนะคะ เดี๋ยวพามาชมกันค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เป็นตลาดของเทศบาลนะคะ การสุขาภิบาลเราดีทุกอย่างนะคะ เพราะว่าหน่วยงานรัฐดูแลนะคะ อันนี้น้ำพริกพาเจริญนะคะ ข้าวแกงนะคะ ข้าวแกงค่ะ แม่อรุณขาหมูนะถุงละ50 บาท น้ำลำไย อันนี้ลาบเป็ดนะคะทุกคน หมูกระจก หนังไก่ทอด ลูกชิ้นทอดนะคะ กับข้าวถุงละ30นะคะ กับข้าวถุงละ20 30นะคะ ไก่ทอดหมูทอดนะคะ ทุกคน มะม่วงอกร่อง ไก่ทอดนะคะ อันนี้น้ำเต้าหู้ครูออนซื้อถุงละ5 บาทถูกมากๆค่ะ อันนี้ปลานิลไอ้ปลาอะไรนะปลาทับทิมหรือเปล่า อันนี้เท่าไหร่160นะคะ150นะคะ มาซื้อกันได้นะคะ หัวหมูหมูแดดเดียวนะคะ น้ำปั่นก็มีนะคะ ลูกชิ้นทอด นี่กับอันนี้คุณออนก็ซื้อนะคะต้มครูออนซื้อต้มเป็ดนะคะ ต้มยำรวมมิตร60ปลานิล60กับข้าวผักสดก็มีนะคะ ผัดหมี่ ตรงนี้มีอันนี้ด้วยนะคะ ผัดเผ็ดกบก็มีต้มซั่วไก่นะคะทุกคน น่าทานไหมคะ น่าทานทั้งนั้นเลยของหวาน อันนี้ร้านเกี๊ยวนะคะ ซื้อประจำนะคะ อร่อยมากค่ะ ลูกละ5 บาทนะคะ ของเพื่อนตักนะคะ ปลาทูน้ำพริก นี่ปลานิล 160 น้ำดื่ม ผลไม้ ข้าวเกรียบก็มีนะคะทุกคน อันนี้ไก่ย่าง ส้มตำ ไข่ปิ้ง ไก่ย่าง แตงโมก็มีนะคะ แตงโม